อั้ม พัชราภาตอบเรื่องแต่งหลังมีคนเชียร์ให้ออกเรือนได้แล้ว ผู้จัดการส่วนตัวอย่าง เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร ได้มีการลงคลิปและรูปผ่านทาง ไอจี ด้วยรูปร่างที่ผอมเพรียวมาก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะยังไม่ได้เจอกันสำหรับซุปตาอันดับหนึ่งตลอดกาลอย่างอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ โดยล่าสุดเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาเผยเรื่องนี้ พร้อมทั้งแย้มของขวัญวันเกิดไฮโซพกประธานวงพรประภาพร้อมบอกยังไม่คิดเรื่องแต่งงานให้ฟังด้วยว่า ของขวัญวันเกิดก็ซื้อหลายอย่างที่อยากได้ ปีนี้ไม่ได้อยากจะซื้ออะไร ก็จะชอบต้นไม้ ชีวิตพอมีโควิด ก็เปลี่ยนหันมามองต้นไม้ และไม้ก็ชอบกระบองเพชรที่มีขนชอบแบบผิวเรียบดอกสวยๆสีชมพูราคาก็แพงเหมือนกัน แต่หาซื้อยากที่อยากจะได้ราคาก็มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนแล้ว แต่เกรดแต่ละเกรดนี่ก็ซื้อมา สองแสนห้า ก็มี มีความสุขมากที่ชอบตอนแรกเพื่อนให้มาก่อนต้นหนึ่ง แล้วซื้อมาเรื่อยๆ ก็ต้องไปขอแบ่งขายกับคนที่เขาสะสมไว้ตอนนี้ ยังไม่ได้มีโรงเรือนอะไร จะทำตรงระเบียงและตู้เล็กๆไว้เพื่อนั่งมองส่วนทางด้านไฮโซโพกก็มีของขวัญให้แบบทุกปี ปีนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์แกะกล่องขึ้นมาก็จะเปิดเจอช็อกโกแลตที่ชอบ และก็มีของจริงอยู่อีก ก็เป็นกำไลเหมือนที่ให้ก่อนหน้านี้ พร้อมรับว่าช่วงนี้เจอกันเดือนละครั้งถึงสองครั้งเอง และเพิ่งจะเจอกัน ล่าสุดระยะเวลาก็ยังไม่ถึงสี่ปี เพราะก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนด้านแพลนจะแต่งงานก็ยังไม่ได้คุยอนาคตเลย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้ เซอร์ไพรส์ถ้ามีก็แตกแน่นอน ฉะนั้นไม่มีอยู่แล้ว แต่ยังไงแฟนๆก็ยังรุ้นข่าวดีอยู่นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ